รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเช่นเคยนะคะกับรายการ ONIE ME DEE ค่ะวันนี้นะคะเราอยู่ท่ามกลางไร่สับปะรดซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะนอกจากที่เราจะขายผลผลิตส่งเข้าโรงงานหรือว่าขายสู่ท้องตลาดแล้วนะคะก็ยังมีบางส่วนค่ะที่ราคาอาจจะไม่ค่อยดีหรือบางช่วงนะคะก็ล้นตลาดเพราะฉะนั้นค่ะเราก็จะนำมาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าหนึ่งในนั้นก็คือการนำไปทำเป็นชีสเชคไส้สับปะรดซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นของฝากขึ้นชื่อของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อีกเหมือนกันนะคะวันนี้ค่ะพอก็เลยจะพามาดูชีสเชคไส้สับปะรดที่ทางกศน.ได้เข้ามาส่งเสริมสนับสนุนจนได้รับแบรนด์โอนี่จากกศน.อีกด้วยล่ะค่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามพาไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูก้อยใช่ไหมคะกับพี่โสภาเน
ไปไหนมาใช่ค่ะ
ใช่ค่ะใช่
าะเดี๋ยวขอ
เชิญค่ะน้องแพรว
ขออนุญาต
นั่งโอ
เชิญนั่ง
นั่งค่ะ
เคค่ะมาหาค่ะตั้งใจจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของชีสเชคด้วยเดี๋ยวขอแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักก่อนนะคะท่านแรกเลยค่ะพี่โสภาจันเพ็งนะคะซึ่งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหนองยาปล้องและก็อีกหนึ่งท่านค่ะครูก้อยของเรานะคะหรือว่าคุณครูตติยาพุทธเทศค่ะซึ่งเป็นคุณครูกศน.ตำบลทับใต้อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเอง
เลย ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เนาะค่ะวันนี้เมื่อกี้เดินผ่านมานะคะเจอเป็นไร่สับปะรดด้วยนี่คือเป็นวัตถุดิบที่เอามาทำชีสเชคไส้สับปะรดของเราหรือเปล่าคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เป็น
ใช่
แล้ว
วัตถุดิบหลักของเรา
คือเริ่มต้นมาทำชีสเชคนี้ได้ยังไงอะคะ
ก็คือเดิมที่นี่อะค่ะชาวบ้านของหนองยะปล้องอะค่ะมีเป็นส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำไร่สับปะรด
อ๋อ
อืม
แล้วทีนี้มันเกิดปัญหาว่าผลผลิตอะค่ะมันล้นตลาดแล้ว
อืม
อืม
ทีนี้มันทำให้ราคามันตกต่ำ
ค่ะ
ทีนี้ทางกลุ่มแม่บ้านของหมู่บ้านเนี่ยก็เลยได้มาคุยและจัดเวทีประชาคมคุยกันว่าเราจะแก้ไขปัญหายังไงที่จะทำไม่ให้
อืม
สับปะรดที่มันล้นตลาดอยู่เนี่ยเอามาทำให้เป็นรายได้คือให้มีมูลค่าสูงขึ้นก็เลยได้มีการ
อืม
นำผลผลิตของชาวไร่นะคะมารวมกันแล้วก็
อืม
ได้มาช่วยกันแปรรูปมาเป็นสับปะรดกวนเพื่อมาออกืจำหน่าย
อ ม
เริ่มแรกเราทำเป็น
อืม
ใช่เป็นสับปะรดกวนก่อนค่ะ
สับปะรดกวนก่อนนะคะ
ค่ะแต่คือตอนแรกเลยเราขายเป็นผลไปเป็นสับปะรด
ใช่ใช่
ใช่เป็นผลผลิต
เมื่อก่อนเราขายแต่ผลใ
เป็นผลสดใช่
มัน
ช่
ค่ะ
ยังไม่ได้มีคิดเรื่องของการแปรรูปกัน
แต่นี่ พอส่งโรงงานแล้ว
ค่ะ
ผลกลางเล็กหรือเล็กเนี่ย พอถ้าราคามันตกต่ำใช่ไหมคะ
ค่ะ
ของพวกเนี้ยลูกพวกเนี้ยมันจะไม่สามารถจำหน่ายได้เราก็เลยนำผลพวกนั้นน่ะมาแปรรูป
อ๋อ อืมเหมือนเวลาเราส่งโรงงานเขาก็จะมีคัดเกรดคัดไซซ์อะไร
ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
แบบนี้พวก
ใช่
ใช่
ที่ตกเกรดตกไซซ์มาคราวนี้ก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้วแล้ว
ใช
ใช่
่
ถ้าเกิดขายตามตลาดในชุมชนอะไรอย่างเงี้ยได้
ค่ะ
ถ้าขายในพื้นที่นี้ก็
ไหมคะ
มันก็จะขายยาก
คาดว่าน่าจะขายยากนะคะ
ค่ะ
อ๋อเพราะบ้านไหนก็ปลูก
เพราะส่วนใหญ่ใช
ใช่ค่ะ
่
อืมคราวนี้ก็เลยมาคิดค้นดูว่าจะแปรรูปเป็นอะไรได้บ้างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
คะแล้วตอนนั้นเราได้สูตรได้วิธีการมาจากไหนคะว่าสับปะรดเอามากวนยังไง
ก็คือ กลุ่มแม่บ้านนะคะก็คือได้ช่วยกัน
รวมกลุ่มกัน
ได้รวมกลุ่มกันช่วยกันทำแล้วก็ปรับปรุงสูตรไปเรื่อยๆ
อ่า ลองผิดลองถูกอะค่ะ
จนชาวบ้านนะคะก็เลยลองนำไปเสนอ หลวงพ่อ
วัด
วัดห้วยมงคล
ห้วยมงคล
ค่ะ
อืม
พระครูประภัสสรวรพินิจหรือว่าพระอาจารย์ไพโรจน์ประภัสโร
หลวงพ่อวิโรจน์
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะทีนี้พอหลังจากที่ทำเป็นสับปะรดกวนแล้วเนี่ย หลวงพ่อท่านก็แนะนำว่าเราควรจะเพิ่มมูลค่าเข้าไปอีก
อืม
จึงเสนอว่าน่าจะทำเป็นขนมปังชีสเชคไส้สับปะรดนะคะก็เลย
อา
ได้รับคำแนะนำจากท่านหลวงพ่อแล้ว
อืม
อืม
ทีนี้หลวงพ่อท่านก็เลย ได้สนับสนุนเงินทุนเป็นก้อนแรกให้กับของกลุ่มแม่บ้านนะคะเป็นจำนวน 8,000 บาทก็คือให้ชาวบ้านเนี่ยค่ะให้กลุ่มแม่บ้านเนี่ยเอามาผลิตขนมปังชีสเชคไส้สับปะรดเพื่อไปวางขายที่
อืม อืม
หน้าวัดห้วยมงคลเ
ใช
อ่
พราะว่าหน้าวัดห้วยมงคลเนี่ยตอน
ืม
เป็นแหล่งท่องเที่ยว
ที่ผ่านมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของ
อา นักท่องเที่ยวเยอะ
อำเภอ
ใช่ใช่
เลย
หัวหินใช่ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ก็คือหลวงพ่อท่านสนับสนุนตรงนี้ด้วยค่ะ
อ๋ออย่างตอนแรกที่เราทำสับปะรดกวนนี่คือขายได้ดีไหมคะ
ก็ดีขายได้เรื่อยๆแต่ว่ามันก็
ขายได้เรื่อยๆใช่แต่ทีนี้มันเป็นแบบอย่างเดียวอะนะคะ
ใช่ค่ะมันยังไม่หลากหลาย
เราไม่มีหลากหลาย
ค่ะ
อืมแล้วพอมาเพิ่มเติมเป็นชีสเค้ก
อืม
เป็น
สับปะรด
ใช
ชีสเชค
แบบนี้ล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
่
ก็คือผลตอบรับก็ดีเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาคือทางวัดอะค่ะก็ท่านก็สนับสนุน
ใช่
ให้กลุ่มแม่บ้านเนี่ยได้มีการนำไปจำหน่ายช่วยกันนะคะก็คือ
อ๋อ
อืม
ทำให้แบบเป็นที่ต้องการของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในวัดห้วยมงคล
อืม
อืม
ท่านหลวงพ่อก็สนับสนุนอยากให้คนในพื้นที่อะมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะนอกจากการทำไร่ทำเกษตรอย่างเดียวแล้วหรือว่ารับจ้างอย่างเดียวแล้วนะคะจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่สามารถเพิ่มรายได้
ค่ะ อืม อือฮึ
ให้กับชุมชนนะคะได้อีกด้วยค่ะ
อา คราวนี้สงสัยจังเลยเวลาเจอหน้าตาขนมปังแบบนี้ค่ะทำไมถึงต้องเรียกว่าชีสเค้กอะคะ
ค่ะ อืม
คือมันผสมชีสไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะที่เราเรียกว่าขนมปังชีสเค้กเนื่องจากขนมตัวขนมปังนะคะมันเป็นชื่อเรียกของตัวขนมปังเราเลยเอามาตั้งเป็นตัวขนมปังชีสเค้กไส้สับปะรดค่ะเมื่อก่อนนี้พอเราทำสับปะรดเสร็จแล้วสับปะรดกวนนะคะเราก็มาแปลเป็นรูป
อ๋อ อืม ค่ะ
แปรรูปเป็นทำเป็นชีสเค้กแต่ตอนเนี้ย เราอยากจะมี สินค้าเพิ่มมากขึ้นนะคะเราก็เลยได้จัดทำแบบชีสเค้ก
อ๋อ
เป็นธัญพืช
ธัญพืชเพราะว่าตอนนี้คนกำลัง
อ๋อ
ห่วงสุขภาพ
ห่วงสุขภาพ
ใช่ค่ะ
เนาะดา
อืม
ผู้สาวอะก็อยากผอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่จะให้สินค้าของเราเนี่ยเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้น
นะ <laughs> อ๋อแต่ว่าอันนี้ไม่ได้มีเป็นไส้สับปะรด
ใช
ไม่ใช่
่
เป็น
ค่ะเป็น
ค่ะ
คือตัวขนมปัง
ธัญพืชใช่
เป็นธัญพืช
เป็นขนมปังแล้วก็มีเป็น
ๆธัญพืชต่างๆ
มีถั่วนะคะมี
ก็จะมีถั่ว
ใช่ค่ะ
งา
มี
ค่ะ
มะม่วงหิมพานต์
เม็ดมะม่วง
อืมนี่ก็เท่ากับว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เพิ่ม
ค่ะ
ใช่
เติมขึ้นมาจากตัวชีสเชคไส้สับปะรดแต่ว่าใช้วัตถุดิบขนมปังอันเดียวกัน
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้ว
ค่ะ
ใช่
แบบนี้เราไปได้เกี่ยวกับไอเดียหรือว่าวิธีการทำมายังไงสำหรับชีสเชคไส้สับปะรดของเรา
อืม
ก็จะมีของในกลุ่มของกศนค่ะ
อืม ค่ะ
ได้มาส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนนำความรู้ต่างๆมาให้กลุ่มแม่บ้านนะ
อา
อืม
คะแล้วก็ มาช่วย ดูแลต่างๆในเรื่องของกระบวนการผลิตต่างๆให้กับ
อืม เราก็จะส่งเสริมการได้ด้านการให้ความรู้นะคะเมื่อก่อนเนี่ยกลุ่มเนี่ยคือยังไม่ได้มีเครื่องหมายอย.ใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ อ๋อ
ก็อยากจะ ทำให้ได้สินค้าเนี่ย มีอย.เพื่อจะได้กลุ่มเป้าหมายอาจจะได้แบบ
ขยายกว้างขึ้นแล้วก็มีมาตรฐาน
เข้าใช่ใช่ใช่ค่ะได้มาตรฐานมากขึ้นเราก็พากลุ่มไปอบรมนะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็การออกแบบบรรจุภัณฑ์อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่งเสริมให้เด็กรุ่นหลังนะคะก็จะมีการจัดอบรมให้เด็กที่ อายุยังน้อยนะคะเข้ามาเรียนรู้ในกลุ่มด้วยเพื่อว่าปิดเทอมอย่างเงี้ยเด็กๆจะได้หารายได้เสริมได้นะคะที่กลุ่มก็ยินดีมากเลยนะคะที่จะให้เด็กๆมา
อืม อ๋อ ค่ะ
ช่วยกันทำแล้วก็ แบ่งรายได้ให้
อืมคือที่นี่ถือว่าเป็นสถานที่ผลิตเลยแล้วก็ได้
ใช่
ใช่ค่ะ
มาตรฐานครบแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ที่นี่
ใช่ค่ะ
มันจะมีกลุ่มทำหลายกลุ่มนะคะแต่ที่เนี่ยเราจะเน้นขายสดใหม่สะอาดทุกวัน
อืมคือทำใหม่ทุกวันเลย
นะคะ ใช่ สมมุติว่าคุณแพรวอยากได้อย่างเงี้ยค่ะออเดอร์มาเช้าบ่ายมารับได้เลย
ค่ะ
เราจะอบใหม่ทุกวันเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ใช่
อ้าวแล้วอย่างสมมุติว่าสมมุติเราทำวันนี้แล้วมันมีของแบบว่าเหมือนค้างสต๊อกอยู่อย่างงี้เราทำยังไงคะ
ส่วนใหญ่จะ
เราจะไม่ค้างสต็อก
ค้าง
ส่วน
นะคะ
ค้างใช่
ใหญ่ขายหมดเกลี้ยง
ใช่
ใช่
โอ้โ
ค่ะเพราะว่า
ค่ะเพราะ
ฮ
เราจะตามออเดอร์
ส่วนใหญ่เราจะรับตามออเดอร์
ใช่ค่ะรับตามออ
อ๋อ
อ่า
เดอร์
อืมก็คือไม่ได้ทำค้างเอาไว้ถ้าเกิดมี
ใช่
ใช่ค่ะ
ออร์เดอร์มาเราก็ถึงทำใช้เวลาทำนานไหมอะคะแบบนี้คือเราสามารถสั่งได้ตอนเช้าตอนบ่ายก็มาเอาได้
ใช่
ได้ก็ต้องอยู่ที่ว่าปริมาณการสั่ง
เลยอะ
ใช่
ถ้าเกิดว่าสั่งเช้า
อือฮึ
สั่ง
ได้บ่ายหรือว่ายังไงค่ะก็คือปกติก็จะมีการแจ้งล่วงหน้า
อ๋
ใช
ก็คือมีการ
่
อ
pre-order มาล่วงหน้าก่อน
ใช่
นี่มีเปิด
นี่
นี่
Pre-order ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ทางคุณครูบอกว่าทางกศนเข้ามาช่วยในเรื่องของการพาไปอบรมทำให้ได้อยมันยากไหมคะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหารแล้วกว่าจะได้อยขึ้นมาเพราะว่า
อืม
หลายๆผลิตภัณฑ์เลยเนาะบางทีแบบเสียดายในเรื่องของแบบว่าเฮ้ยผลิตภัณฑ์รสชาติอร่อย
อืม
มีเขาเรียกว่าอะไรมีคุณภาพที่ดีแต่ว่าบางทีขออยมาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะก็เริ่มแรกเราก็ต้องบอกว่าเมื่อก่อนนี้เราจะเป็นโรงเรือนแบบมุงจากอะเนาะเป็นแบบชาวบ้านทำจริงๆเลยแต่เมื่อเราต้องการที่จะขออยใช่ไหมคะเราก็ต้องรู้ก่อนว่าในการขั้นตอนขออยเนี่ยต้องทำยังไง
อา อืม
ทำให้ต้องมีสถานที่ที่ดี
อืม
การบรรจุภัณฑ์ที่ดีใช่ไหมคะการทำรักษาอนามัยของคนทำเนี่ย
อืม ค่ะ
มันมีผลต่อผลิตภัณฑ์อาหารของเราด้วยนะคะการขออยมันก็ว่ายากไหมก็ยากอยู่นะคะกว่าจะได้มานะคะแต่ก็ใช้ความอดทนสามัคคีของกลุ่มอะค่ะ
อา อะฮะ อืม อืม
ก็โชคดีว่ากลุ่มก็มีความ สามัคคีกันนะคะ
ทำให้ได้อย.มาด้วยได้มาตร่ฐานแล้วก็ผู้บริโภคก็ไว้วางใจได้
ใช ใช่ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
เรื่องของ packaging ทางกศนก็เข้ามาสนับสนุนด้วยใช่ไหมคะตอนแรกเป็นยังไงเอ่ย
ใช่ใช่ค่ะ
packaging ของที่นี่
ตอนแรกเรายังไม่มีรูปแบบในการจัดบรรจุว่าจะทำยังไงก็เปลี่ยนมาหลายรูปแบบนะคะก็แล้วก็ด้านสติกเกอร์อย่างเงี้ยค่ะที่เป็นโลโก้เป็นอะไรอย่างเงี้ยกศนก็สนับสนุนงบประมาณในการช่วยออกแบบด้วย
อา อืม อืม อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
รวมไปถึงกล่องนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
กล่องใช่ กล่องนี้น่า เราอะ ของวัดห้วยใช่ไหมคะเราก็เลยอยากจะได้มีจุดเด่น
ค่ะ อา
ก็หลวงพ่อ
อยู่ที่นี่ใช่
ก็ให้รูป
อ๋อ
ก็
มาแบบว่าใช้ในการที่จะคนรู้เลยว่าคือเป็นโลโก้ของ
เป็นโลโก้ของกลุ่มแม่บ้านที่นี่ค่ะ
ใช่
อืมนี่ก็แสดงว่าเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของบรรจุภัณฑ์โลโก้ต่างๆรวมไปถึงสติกเกอร์ที่ติดหน้ากล่อง
ใช
แล้วก็ยังมีในส่วนของ
่
packaging อื่นๆอีกที่จะทำให้สามารถต่อยอดไปได้
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเมื่อกี้ได้ยินว่ามีกลุ่มเด็กๆใช่ไหมคะน้องๆอะไรอย่างงี้ก็คือเข้ามาศึกษาดูงานที่นี่ได้ด้วยมีเยอะไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ มีเยอะค่ะครูก้อยก็ส่วนใหญ่นะคะก็จะ นำนักศึกษานะคะประชาชนทั่วไปที่เขาอยากจะมีรายได้เสริม
อืม
แบบว่าถ้าเขาไปทำเองที่บ้านแบบว่าขายในชุมชนของเขาเองเนี่ยเขาก็สามารถทำได้นะคะ
อื ม ค่ะ
ที่นี่จะไม่หวงสูตรนะคะจะบอกเทคนิคขั้นตอนทุกอย่างละเอียดค่ะ
อา อ๋อ
ก็ส่วนใหญ่กลุ่มที่นี่ก็จะค่อนข้างจะมีอายุนิดหนึ่งเนาะเราก็อยาก
ค่ะ <chuckles>
จะให้สืบทอดต่อรุ่นใช่ไหมคะ
มีคนต่อยอด ของ
อืม
แล้วก็ เน้นดึงคนที่
ในชุมชน
ยังเป็นเยาวชนอะเข้ามาช่วยในกลุ่มค่ะ
อืมแต่ว่ากลุ่มของเราก็ยังเริ่มต้นได้ไม่นานใช่ไหมคะ
ก็11ปีแล้วค่ะ
11 ปีแล้วค่ะปีเนี้ยค่ะ
อ๋อเหรอ 11ปีแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ว่าก็คือมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นชีสเชคแบบนี้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยจนมาถึงทุกวันนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่ามีจริงๆมีอย่างอื่นอีกด้วยใช่เปล่าคะ
ใช่ค่ะเราจะมีหลายรูปแบบ
อา
นะคะแบบแครกเกอร์ก็มีค่ะเป็นแบบชีสเชคแบบ สาหร่าย
อ๋อมีหลายอย่างแต่ว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆก็คือเพิ่งมาใหม่
ค่ะ ใช่ค่ะเรามีหลายอย่าง ใช
ถ้าเกิดดั้ง่เดิมเลยก็คือจะต้องเป็นตัวนี้ใช่ไหมคะจริงๆถ้าพูดถึงชีสเชคไส้สับปะรดเนี่ยมีขายตามท้องตลาดค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คราวนี้ จุดเด่นของเราหรือว่าความแตกต่างถ้าเกิดว่าใครมาก็รู้สึกว่าถูกใจกับสิ่งนี้มันคืออะไรอะคะ
อืม
ก็คือของเราเนี่ยเราจะมีการอบนะคะ
เขาไป
อา
โดยของกลุ่มแม่บ้านเนี่ยจะมีเตาอบซึ่งตรงนี้เราจะอบแล้วมันจะทำให้กรอบพอกรอบเนี่ยมันอยู่ได้นานคือ
อืม อ๋อ
อืม
ถ้าโดยปกติถ้าเป็นในของร้านค้าทั่วไปเนี่ยเขาจะบางร้านอาจจะมีการอบบ้างไม่ได้อบบ้างแต่ของเราเนี่ยค่ะจะอบทุกครั้งขนมปังก็จะอยู่ได้นานแล้วมันก็กรอบ
ค่ะ อื ม อืม
เราจะอบซ้ำอะค่ะ
มันสดใหม่ใช่ค่ะ
อ๋อ
ทำให้ขนมมันคงความกรอบ
คืออย่างปกติทั่วไปเราซื้อไปเนี่ยเขาเก็บได้ประมาณอายุเท่าไรคะ
ประมาณเดือน
หนึ่งเดือน
อืม 1 เดือน
อบได้ 1เดือนใช่ค่ะ
1เดือนแต่ว่าของเราก็
อยู่ได้นานกว่านั้นแต่คุณภาพของขนมนะคะถ้ายิ่งนานเกินไปนะคะมันก็คุณภาพลดต่ำลงเรื่อยๆแต่เข้าใจ
อา อ๋อ
คิดว่าถ้าซื้อไปแล้วจากที่นี่นะคะไม่น่าจะ
2วันก็หมดแล้ว <laughs> เผลอๆวันเดียวก็หมดแล้วอืม
ใช่ๆไม่น่าจะหลายวันใช่ค่ะแล้วที่นี่ก็จะเป็นจุดดูงานของกศน
อืม
ด้วยนะคะ
ค่ะ
เราก็จะแนะนำทุกท่านที่เราพามานะคะพอเวลาเขามาดูแล้วว่าทำใหม่สดสะอาดหลังๆมาเนี่ยคือถ้าเขาผ่านมาเขาจะแวะมาซื้อเอง
นี
นี่ก็เป็นถือว่าเป็นจุดเด่นของเราด้วยนะคะ
่ ค่ะเมื่อกี้พูดถึงขั้นตอนการอบอะค่ะคราวนี้อยากรู้ว่าขั้นตอนในการทำอะแต่ละขั้นตอนมันมีอะไรยังไงบ้างอะคะ
อืม
ขั้นตอนการทำก็คือเริ่มแรกเราจะนำสับปะรดกวนนะคะไปวางบนหม้อที่มีไอความร้อนนะคะเพื่อให้สับปะรดกวนเนี่ยอ่อนนุ่มเหมาะแก่การนำมาป้ายปาดหน้าขนมปังชีสเชคนะคะสับปะรดกวน
อืม อืม อ๋อแล้วถ้าเกิดเราเอาสับปะรดที่มันกวนเสร็จเรียบร้อยที่เราเก็บเอาไว้อย่างเงี้ยมาทาขนมปังเลยอย่างงี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะมันจะเหมือนก็มันจะแข็ง
อืม มันจะเหนียวมากใช่ค่ะเวลาปาด
เกินไป ขนมปังมันก็จะแตก
อ๋อ
เนี่ยมันอาจจะแตกได้อะค่ะ
อือฮึค่ะแล้วอย่างตัวไส้ของเราอย่างเงี้ยค่ะมันต้องมีความพิเศษอะไรยังไงบ้างไหม
ใช่ค่ะ
ไส้สับปะรด
มันก็คือเป็นสับปะรดกวนปกติเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าที่เราต้องเอามาอบไอมาใช้ไอความร้อนเนี่ยมันจะได้นุ่มนุ่มเวลา
อืม
อือฮึ
ที่เราปาดหน้าขนมปังเนี่ยค่ะมันจะได้อยู่เวลาที่เราเอาขนมปังชีสเชค2ชิ้นมาประกบกันนะคะค่ะมันจะได้อยู่
ค่ะ อ๋อค่ะ
อืมอืม
พอประกบกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะก็เอาไปใส่ตู้อบ
นี่เรา
ซึ่งใส่
อ๋อ
ต้องมีการอบอีกรอบหนึ่ง
ใช่ ไปอบด้วยประมาณอุณหภูมินะคะ150องศาประมาณ 10นาทีเพราะว่าเพื่อเราที่ต้องการจะให้ขนมปังเนี่ยค่ะกับเนื้อสับปะรดกวนเนี่ยมันเกาะอยู่ตัว
อืม ค่ะ อื ม อ
แล้วก็ขนื
อืม
ม
มปังเนี่ยกรอบอยู่ได้นาน
และ
อือฮึ
ใช่แล้วอีกอย่างก็คือเป็นการฆ่าเชื้อด้วยอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
อ๋อ
ใช่
อ๋อของเราก็คือจะมีเทคนิคในเรื่องของการอบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเห็นบอกว่าถ้าเกิดมีการสั่งสมมุติ
สั่งออเดอร์มา
อ้อ
ค่ะ
เราก็จะมีอบสดๆเลย
ใช่ค่ะใช่
ใช่
อืม
ของเราก็มีเพจนะคะในการรับออเดอร์จากที่อื่นด้วยเงี้ยค่ะบางท่านเขามาเที่ยวแล้วก็ติดใจก็จะสั่งจากทางเพจไปอะค่ะ
ค่ะ อา เห็นบอกมี OEM ด้วยเท่าที่ทราบมาใช่ไหมคะก็คือสามารถไปติดเป็นแบรนด์ตัวเองได้
ใช่ค่ะก็บางท่านบางแบบว่า
อืม
ชาวบ้านบางคนเนี่ยเขาอยากจะมีแบรนด์ของตัวเองเขาก็ทำสติกเกอร์ติดเองนะคะเราก็ขายแบบที่ยังไม่
อะฮะ อา
ไม่ติด
เหมือน
ติดแบรนด์ของเรา
สติกเกอร์
ขายส่งอะไรอย่าง
ใช่ค่ะ
ใช่ขายส่งให้เขาเพื่อเขาจะได้
งี้
มีรายได้ของเขาอะค่ะเราก็สนับสนุนนะคะ
อะฮะ
ซื้อได้ในราคาส่งแต่ก็จะมีจำนวนใช่ว่าต้องสั่งเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
อา จำนวน ใช่ไหมคะขั้นต่ำต้องเท่าไรยังไงบ้างอะ
ส่วนใหญ่จะเป็น50กล่อง
50กล่องขึ้นไป
อืมแค่50กล่องเองไม่ถือว่าเยอะ
เราก็จะส่งในราคาส่งอะค่ะ
อืมค่ะใครสนใจนำไปสร้างแบรนด์ตัวเองนะคะก็สามารถมาติดต่อที่นี่ได้แล้วก็ไปทำสติกเกอร์ของตัวเองรอได้เลยคราว่นี้ล่ะคะกำลังในการผลิตของเราล่ะเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยทำอยู่ข้างในนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช
ใช่ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ pre-order เอาไว้
ใช่ค่ะ
สั่งปุ๊บไม่กี่วันก็ได้แล้วหรือว่า
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
สั่งเช้าบ่ายก็มารับได้แบบนี้กำลังการผลิตของเรามีมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้าง
อา ก็วันหนึ่งน่าจะไม่ต่ำกว่า2,000กล่อง
โอ้โฮกล่องแบบนี้
น่าจะได้ ใช่ค่ะ
2,000กล่องได้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะอยู่ที่จำนวนออเดอร์ถ้าออเดอร์เยอะคนผลิตของเรานะคะก็จะมีป้าๆพี่ๆน้าๆ
อืมเกณฑ์
มาช่วย
มา
กันมา
กันใช่
ช่วยใช่ค่ะเราจะมีคนมาช่วยเยอะนะคะแต่ถ้าออเดอร์แค่100
<chuckles> ค่ะ
200ทำแค่คนสองคนก็พอแล้วอะค่ะ
โอ้โฮก็แบบ
อยู่ที่ออเดอร์ด้วย
ป้ายแปะป้ายแปะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เข้าเตาอบเนาะ
ใช่ใช่เขาทำชินแล้วแป๊บเดียว
เออ
ปี๊บหนึ่งเนี่ยเขาใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงนะคะ
อืมชำนาญแล้วนะคะเมื่อสักครู่เราพูดถึงช่องทางการจำหน่ายก็คือสามารถมาสั่งได้มีส่งไปรษณีย์แล้วก็ออนไลน์ก็มีด้วยใช่ไหมคะติดต่อได้ที่ไหนยังไงบ้าง
ไวใช่ใช่ค่ะเขาชำนาญ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ติดต่อได้ที่กลุ่มเลยค่ะ search ได้จากเพจเลยนะคะกลุ่มแม่บ้านอสมหนองหญ้าปล้องค่ะก็จะมีวางจำหน่ายในเพจของเราด้วยค่ะ
อา อื
แต่อาจถ้าจะตอบช้านิดหนึ่งก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ <laughs> แค่ปกติขาย
ม ออร์เดอร์เยอะอะนะคะ <laughs> ต้องแบบทำไปด้วยตอบแชตด้วยใช่ไหม
หน้าร้านนี่ก็จะมีประชาชนมารับเพื่อเอาไปจำหน่ายต่อก็เยอะค่ะ
อืมค่ะคราวนี้นะคะวันนี้ที่ตั้งใจมาหาที่นี่ก็เพราะว่าผลิตภัณฑ์ชีสเชคไส้สับปะรดของที่นี่เนี่ยได้รับแบรนด์ ONI จากกศนด้วย
ใช
ให้คุณครู่ แล้วก็พี่โสภาเล่าหน่อยดีกว่าว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้างแล้วทำไมถึงอันเนี้ยถึงได้เป็น ONI ของกศน
ก็เข้าใจว่า เราไม่ได้ทำแค่วันสองวันนะคะเราทำมา10กว่าปีนะคะเพื่อที่จะขออย.มีเครื่องหมายฮาลาลนะคะเพื่อจะให้สินค้าของเราเนี่ยมีคุณภาพนะคะกว่าจะได้
อืม
เครื่องหมายพวกนี้ติดตลาด
อืม ยิ่งฮาลาลนี่ยากมากอืมค่ะ
ก็ค่อน ใช่ก็ต้องค่อนข้างใช้เวลาค่ะ
อา ก็เรียกได้ว่ามีการมีความตั้งใจแล้วก็ผ่านมาตรฐานหลายๆอย่างมาใช่ไหมคะแล้วมีอะไรต่ออีกบ้างคะ
ไหน ใช่ ใช่ค่ะ ด้วยความสามัคคีนะคะต้องบอกก่อนว่าในกลุ่มเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าเครือญาตินะคะช่วยเหลือกันนะคะถึงได้ประสบความสำเร็จแล้วก็ต้องขอขอบคุณหลวงพ่อนะคะที่เป็นผู้นำทางนะคะให้กลุ่มผลิตภัณฑ์ชีสเชคเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้ค่ะ
อือฮึ อืม อืมค่ะเรียกว่าก็เป็นความสามัคคีเนาะของคนในกลุ่มแล้วก็คนในชุมชนรวมไปถึงพื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียงอย่างเช่นที่วัดนี่ด้วยเหมือนกัน
ใช่
นะคะถามถึงพี่โสภาบ้างดีกว่ารู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่เราทราบว่าเราได้รับคัดเลือกแล้วก็ได้แบรนด์ ONI จากกศน
ก็สำหรับทางกลุ่มก็มีความยินดีนะคะเพราะว่าในความร่วมมือแล้วก็ความร่วมใจของกลุ่มแม่บ้านทุกคนทำให้ ผลงานที่เกิดขึ้นนะคะมันทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำลงไปเนี่ยมันได้เพิ่มรายได้เพิ่มมูลค่าให้กับชุมชนแล้วก็เป็นที่รู้จักของบุคคลทั่วไปรวมทั้ง
อืม
อืม
นักท่องเที่ยวต่างๆที่มาเที่ยวที่วัดห้วยมงคล
อืม
อือฮึ
นะคะตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ ทำให้กลุ่มแม่บ้านเนี่ยรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จที่สุด
อ
อืม
ในการทำหน้าที่ตรงนี้ของกลุ่มแม่บ้านค่ะนะคะ
า อืมและที่สำคัญก็ยังมีกศน
<chuckles> ใช
เข้ามาช่วยเห่ลือทุกขั้นตอนอีก
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ด้วยนะคะนี่ก็คือเส้นทางของความพยายามนะคะที่เริ่มจากตอนแรกเนี่ยราคาผลผลิตตกต่ำจนทำให้คนในชุมชนก็หมดกำลังใจไปแต่ว่าทั้งหมดนี้นะคะทุกคนไม่ย่อท้อค่ะร่วมมือร่วมใจกันนะคะมารวมกลุ่มจนทำให้
ค่ะ
ใช
เกิดผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆแล้ววันนี้ก็ประสบความสำเร็จจนได้รับแบรนด์
่
ONI จากกศนอีกด้วยค่ะเดี๋ยวช่วงต่อไปนะคะเราจะไปเรียนรู้เทคนิคการถ่ายรูปด้วยสมาร์ทโฟนกันดีกว่า
อื ม
ว่าจะถ่ายรูปสินค้าของเรายังไงทำให้โพสต์ลงเพจแล้วเนี่ยมีคนสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ
ดีค่ะ
ได้ค่ะ
อย่างที่บอกว่าช่วงนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เทคนิคการถ่ายภาพด้วยสมาร์ทโฟนกัน ซึ่งวันนี้ผลิตภัณฑ์ของเราก็คือชีสเชคไส้สับปะรดค่ะ
ค่ะ
และช่วงนี้นะคะ ต้องขอต้อนรับพี่ภาคด้วยค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
พี่ภาคค่ะนี่คือพี่โสภาค่ะอยู่ที่กลุ่มทำชีสเชคไส้สับปะรดแล้วก็ครู
โอเค
ค่ะ
ก้อยคุณครูกศนของเรานะคะ
ครับผม
ค่ะ
แอบชิมแล้วชีสเชคที่นี่อร่อยมากเลยคราวนี้ค่ะจะถ่ายรูปยังไงให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นดี
ครับเมื่อสักครู่แอบเห็นเหมือนกันว่ามี product เนี่ยหลายหลายหลายชนิดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มีเขาเรียกว่าอะไรนะมีไส้สับปะรดชีสเค้ก
ใช่ค่ะชีสเค้ก
แล้วอีกอันหนึ่งคือ
ธัญพืชค่ะ
อ่าโอเคแล้วก็เราจะมีแพ็กเกจ
ใช่
หลายแบบด้วย
ของ
มีหลายแบบ
โอเค
ค่ะ
ก็เดี๋ยวมุมแรกเนี่ยเอาเป็นครอบครัวเลย เราจะแบบมีแพ็กเกจมี
ค่ะ
แพ็กเกจยังไงบ้างอะไรเงี้ยเราเอามารวมไว้เลย
อ๋อ
อืม
โอเค
ในรูปเดียวกัน
จัดไปค่ะ
เดี๋ยวลองดู ตอนนี้มันครบทุก product แล้วเนาะถูกไหมครับแพ็กเกจเรา
ค่ะ
คืออันนี้ผมก็จะบิดข้างนิดนึงไม่ให้มันดูแบนเกินเวลาเราถ่ายจากหน้าตรงเข้าไป
อืม
อ๋อ
ข้อควรระวังนิดนึงผมจะแนะนำก็คือเวลามันหักหรืออะไรเงี้ยเราไม่ควรเอามาถ่ายรูปเพราะมันจะดูทำให้ภาพลักษณ์ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่งมาทางนี้ได้เลยนะคะ
ไว้นี้ก็ได้ค่ะ
นี่ไม่ยอมส่งด้วย
<laughs>
<laughs> อันนี้เราก็จะบิดนิดนึงก็ได้ ส่วนอันบนเนี่ยผมก็จะบิดเข้าหากันอย่างนี้ เป็นรูปตัว
ค่ะ
V
ค่ะ
<laughs> อืม
แล้วมุมที่ผมจะใช้ถ่ายก็เป็นมุมหน้าตรงเลยครับ สมมุติว่าผมอย่างนี้นี่ผมก็จะถ่ายประมาณนี้เลย
อืม
ก็คือเห็นทุกอย่างพร้อมกันหมด
ค่ะ
อ๋อ
ก็คือเอาสมาร์ทโฟนให้ขนานกับตัวตรงกลาง
ใช่
นี่ก็ประมาณนี้เลยครับ
ค่ะ
ง่ายๆเลย basic เลยอันนี้ กดแตะที่หน้าจอเพื่อโฟกัสนิดนึงแล้วก็กดชัตเตอร์ครับ
ค่ะ
แล้วก็
อืม
เช็ครูปดู ความคม
อืม
ชัดเจนอะไรเงี้ย
อืม
ตำแหน่ง คือเราสามารถขยับได้หมดเลยนะฮะ ไม่จำเป็นต้องจัดตามนี้ก็ได้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวใครอยากจะลองก่อนไหมฮะ
ได้ค่ะถ่าย
วางมุมก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวผมขยับให้ได้
อา
เดี๋ยวนะช้าๆนะครับ ตอนนี้ข้างล่างมันเหลือเยอะใช่ไหมเราก็จัดองค์ประกอบภาพให้มันรู้สึกว่าคุณครูประคองไว้นะ
ใช่
แต่อันนี้เท่าที่ดูยังไม่ค่อย
อืม
ผมแค่ประคองเฉย
ขนานเท่าไร
อือฮึ
ประมาณนี้ ข้อควรระวังก็คืออย่าให้สินค้าเราขาด เดี๋ยวไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบตรงนี้พื้นที่มันเยอะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เอาหัว สมาร์ทโฟนเราขึ้นอีกนิดนึง
อือฮึ
เสร็จแล้วเราเช็คความเรียบร้อยอันนี้อาจจะบังตรงนี้เดี๋ยวผมขยับให้นิดนึง
ได้ค่ะ
อย่างนี้ นี่ ได้ไหม
นี่นะคะ
ใช่คือตอนนี้เวลาเราจะโฟกัสเนี่ยเราจะโฟกัสที่ตัวสินค้าหลักของเราก็คือ
ตัวชิ้น
ถ้าเรามองว่า กล่องนี้เป็นตัวโดดเด่นของเราเราก็โฟกัสตรงนี้ไปเลยก็ได้
อะฮะ ค่ะได้
แล้วค่อยกดถ่าย ลองเช็คดูในรูปก่อน อันนี้มันจะดูเอียงไปนิดนึง
อืม ค่ะ
เราตั้งให้มันตรงก่อนอันดับแรก
อา
นี่ไม่ต้องรีบฮะช้าๆ โอเคแล้วลองเช็คดู
อ่า
ว่าถูกใจเราหรือยัง
อืม
ครับผม
สวยค่ะ
ถ้าถูกใจแล้วเดี๋ยวลองพี่โสภาดู
อ่ะพี่โสภาลองถ่าย
ให้พี่โสภาลอง
บอกผมได้นะจะให้
อ่
บ้าง
ผมขยับตรงไหนเอาให้ขนานก่อนอันดับแรกเนี่ยสมาร์ทโฟนเราต้อง
า
อืม
ขนานก่อนถูกไหม
ต้องจับให้ขนานก่อน
หรือไม่ก็ย่อก็ได้ครับถ้าไม่ปวดเข่าก็ย่อ
<laughs> ยังไม่ปวดเข่า
ตรงนี้มันอาจจะกว้างไปนิดนึงใช่ไหมเราสามารถซูมได้นี่ประมาณนี้
อืม
จัดวางมัน เดี๋ยวผมจะลองขยับอันนี้ออกไปนิดนึง อย่างนี้ก็ได้
อ๋อ
แยกออก
มันจะบังกันใช่ไหม
อืม
มันจะได้ไม่ชนกับตัวกล่องนี้
โอเค
แล้วทีนี้พื้นที่ข้างล่างเอาขึ้นข้างบนนิดนึงก็ได้อย่างนี้ ข้อควรระวังอย่าให้มันขาดสินค้าของเราแล้วก็ แตะโฟกัสที่ตัวหน้าก็ได้ครับให้มันตัวเด่น แล้วก็กดชัตเตอร์แล้วลองเช็ครูปดู
อื ม
อันนี้เบี้ยวไปนิดนึงเอียงไปนิดนึง
อืม
ลองใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ
อย่าให้มันเอียงครับอย่าให้มันเอียง
ขอช่วยจับมือให้
สมมุติว่าประมาณนี้ ตรงยังฮะคิดว่าตรงไหม ถ้าได้แล้วโฟกัสก่อนอย่าเพิ่งกดชัตเตอร์
ตรง โฟกัส แตะที่สินค้า
โฟกัสเมื่อกี้ผมแนะนำว่ายังไงครับ
อ่า
แล้วก็กดถ่ายอีกทีแล้วกดเช็ครูปดู
อืม
อืม
ประมาณนี้
ค่ะ
อ่าฮะ
เทคนิคแรกก็คือต้องจับโทรศัพท์ให้ตรงเราอาจจะลืมตรงนั้นกันไปเนาะบางทีแบบ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
คือทำช้าๆก็ได้ครับไม่ต้องรีบ
การตั้งโทรศัพท์
อืม
แอบดูโอ้เดี๋ยวเราอาจจะไป crop อะไรเพิ่มเติมอีกได้เนาะ
เนี่ยของคุณครูอาจจะแบบว่ายังไม่ตรงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
เอียงไปนิดนึงนะคะใช่ค่ะ
อันนี้คือจะเห็นแพ็กเกจทั้งหมดว่าเรามีแพ็กเกจแบบไหนบ้าง
ครับผม
ค่ะ
ต่อไปล่ะคะเป็นแบบไหนดี
ต่อไปเราอาจจะต้องเน้นว่าเราอยากจะนำเสนอแพ็กเกจไหนอะไรเงี้ย
อืม
อ่าฮะเลือกมาสักหนึ่งอย่างอะไรอย่างนี้
ก็เดี๋ยวลองดูใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นแบบไหนดีคะ
เชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวเชิญครับ
ลองเป็นชิ้นเนาะ
ผม
อ่
ค่ะ
เป็นชิ้นก็ได้สมมุติว่าผมเป็นอันนี้
า
เป็น
ค่ะ
นี่
ตัวไหนอันนี้เก็บก่อนใช่ไหมคะ
ตัวเก่งของเราเลยก็ได้
อ่าฮะงั้นเราก็ต้อง
อาจจะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วก็ตัวนี้ผมเอาหลบก่อน
สองอันเลยป่ะคะ
เอาอันเลยก็ได้ครับ
โอเค
นี่มุมนี้ แต่ทีนี้มุมเนี่ยมันก็จะใกล้เคียงกับของเดิมแต่ทีนี้วิธีการก็คือผมจะเน้นตัวนี้เลย
ค่ะตัวชิ้น
ให้เห็นของ
ตัวชีสเชคที่
นะคะ
จริง
เป็นไส้สับปะรดเนี่ย ผมก็จะซูมเข้าไปอย่างนี้เลยแล้วก็เอาข้างหลังคือแพ็กเกจของเราเนี่ยให้มันเบลอๆนิดนึงอะไรเงี้ยฮะ
อือฮึ
เป็น background
นี่ประมาณนี้คุณครู
อืม
ผมก็จะถ่ายมุมนี้ที่ถ่ายมุมนี้เพราะว่าผมต้องการเห็นเนื้อ
เนื้อสับปะรด
ไส้สับปะรดของเรา
อ๋อต้องเอามาจัดเรียงเป็นชั้นๆนิดนึงนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็กดถ่ายกดแตะโฟกัสที่ตัวชีสเชคเราได้เลยแล้วกดถ่ายหนึ่งที ก็จะได้รูปประมาณนี้
อืม
มันก็จะเห็นเนื้อสับปะรดชัดขึ้นเราก็ยังเห็นแพ็กเกจของเราด้วย
อืม ค่ะ
ลองดูครับ
กาวเบลอๆไปนิดนึง
เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองนะ
โอเค อันนี้คือตั้งโทรศัพท์ขนานเหมือนกันใช่ไหมคะตั้งตรงเหมือนกันเนาะ
ขนาดเลยครับก็ เลนให้มันอยู่ตรงไส้ของเราครับ ลองซูมเอาออกมาอีกนิดนึงก็ได้ครับ เอาครับ เราเผื่อไว้นิดนึง ตรงยังครับขนานยังสมาร์ทโฟนเรา
ตรงแล้วนะคะ
เหมือนยังไม่ตรงเท่าไหร่ค่ะ
เหรอ
ต้องฝืนๆหักข้อมือนิดนึงนะ
<laughs> นะ ข้อมือนิดนึงทีนี้เราแตะตรงนี้ก็ได้อย่าเพิ่งครับเดี๋ยวผมจะแนะนำนิดนึงคือตรงนี้มันซ้อนกันอยู่เห็นไหม
อืม อ่าฮะ ค่ะ
ผมจะขยับตรงนี้ออกให้นิดนึงก็ได้ หรือเอานี้ออกนิดนึงอย่างนี้
อืม
ได้ไหมครับ ตอนนี้เอียงอยู่ไหมตอนนี้พื้นข้างล่างมันเยอะเห็นไหม
ให้มันไม่บังกัน
อืม
เราจัดองค์ประกอบภาพก่อนไม่ต้องรีบ ประมาณนี้
ค่ะ
แล้วก็แตะโฟกัส แล้วลองเช็ครูปดู
อืม
สวยค่ะ
หรือถ้ายัง อยากได้ให้มันเบลอกว่านี้อีกหน่อยเราขยับนี้เดินหน้ามาอีกนิดนึง
อ๋อขยับเดินหน้าขึ้นมา
อืม
อันนี้อย่าเยอะอย่างนี้ พื้นข้างล่างเราไม่ต้องการครับ
ค่ะ
โอเคลองเช็ครูปดู
เท่าที่เห็นนะส่วนใหญ่คุณครูกับกลุ่มกศนของเราจะใจร้อนนะหยิบ
อืม
ต้อง
ขึ้นมาได้ปุ๊บ
<laughs>
ใจเย็นๆครับถ่ายรูป
หยิบขึ้นมาปุ๊บกดเลยกดเลยอย่างนี้ <laughs>
อยากถ่ายเลยค่ะ
อันนี้มันกว้างใช่ไหมฮะแล้วมันจะเห็นอันนี้เราไม่ต้องการก็อาจจะให้น้องแพรว
อืม
เอาออกเหรอคะ
ขยับออกให้นิดนึงเดี๋ยวนะ
โอเค
ให้มันตั้งตรงก่อน เสร็จแล้วมันกว้างมากเราอาจจะซูมเข้าไปนิดนึงก็ได้แล้วถอยสมาร์ทโฟนเราออก ได้ไหมฮะเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดเมื่อกี้คุณครูได้ตรงนี้ไปแล้วผมอาจจะขยับมุมให้เปลี่ยนบ้าง
ค่ะ คนละมุม
คนละฝั่ง
จะได้ไม่เบื่อ
คนละฝั่ง
เราก็บิดนี่ช่วยนิดนึง อย่างนี้ก็ได้ครับ
โอ้ยเอียงแล้ว
ประมาณนี้
อืม
แต่ว่าสินค้าเราห้ามขาดเพราะฉะนั้นเราต้องหมุนช่วยนิดนึง
เอียง อ๋อ
แค่นี้ แตะนี้แตะนี้เพราะว่ามันคือสินค้าหลักเรา อย่าไปแตะที่ขอบจานเพราะเดี๋ยวมันชัดที่ขอบจาน
อืม
อ๋อคะ
คืออย่างมุมเนี้ยแนะนำนิดนึงคือถ้าเกิดเรามีแก้วชาแก้วกาแฟอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มาวางประกอบก็
ที่มาทานด้วยกันใช่ไหมคะ
มันก็จะเล่าเรื่องราวได้
หมดหรือยังคะ
อืม
อีกสักมุม
อีกสักมุมไหมคะ
โอเค
เพราะเมื่อกี้เห็นมีเป็นอะไรนะรสงาธัญพืชใช่ไหมครับ
เป็นแบบธัญพืช ค่ะ แบบธัญพืชนะคะ
เป็นนำเสนอในแง่ที่ว่าเรามีสองรส
อ่าทั้งสองแบบ ได้ค่ะ
อ๋อ
มุมอันนี้จะต่างกว่าเดิมนิดหนึ่งก็คือผมจะเป็นมุมนี้เลยมุม45องศา
ค่ะ
น้องแพรวเอา
ค่ะ
ไม่เป็นไรครับ มุมมันจะประมาณนี้เลยฮะ องศาเราคือจะมาอย่างนี้
อืม
ประมาณนี้เลยคุณครู เราก็จะแตะที่ตัวด้านหน้าของเราอีกทีหนึ่ง
อืม คือมุมเมื่อกี้จะเห็นชั้นของตัวสับปะรดใช่ไหมคะเป็น
อืม
ใช่
มุมด้านหน้าแต่อันนี้จะเป็นมุมสูงขึ้นมาหน่อย
ใช่ มุมสูงนิดนึงเพราะว่าเราต้องการให้เห็นบรรยากาศของตัวแพ็กเกจเราด้วยอะไร
ค่ะ
อือหือ
เงี้ยครับ นี่ไง
โอ้ถ้ามีแก้วชาอะไรแบบนี้เนาะ
เนี่ย
อืม
ประมาณนี้
perfect เลย <laughs>
หรือถ้าเกิดเรามีพื้นที่เป็นสีเข้มก็น่าจะสวยกว่านี้
อ๋อ
มุมประมาณนี้เลยฮะ
มุม นี้ อีกหนึ่งมุมค่ะเชิญทั้งสอง
ง่ายๆอันนี้
เชิญค่ะ
ท่าน คุณครูก่อนเลยนะคะ
ข้อควรระวังก็คือ
อ๋อขยับไปหน่อยนะคะ
อันดับแรกเราไปอยู่ตรงนี้
อากล้องจะได้เห็นด้วย
เสร็จแล้วมันกว้างใช่ไหมครับเราอาจจะซูมเข้าไปช่วยนิดนึง
ค่ะ
โอ
แล้วก็
้
ผมประคองไว้ให้นะคุณครูจับ
ค่ะค่ะ
ผมเอาเดินหน้ามานิดนึง นี่
เมื่อกี้เราต้องจับสมาร์ทโฟนตรงคราวนี้จับเอียงแล้ว
อืมเอียง
อืม
คือไม่เชิงเอียงครับคือแค่มันสูงขึ้น
มัน
อือฮึ
ถูกไหม
อืม
ทีนี้เราจะแตะโฟกัสที่ตัว เนื้อ ของธัญพืช
ค่ะ
แล้วกดชัตเตอร์เพราะว่าเราต้องการเน้นตัวนี้
อือฮึ
มากกว่าอันนี้คืออันนี้เราแค่ต้องการเป็นองค์ประกอบของเรา
อืม
อื
background เฉยๆนะ
ม
ใช่ครับเราลองเช็ครูปดู
คะ อืม
นี่ประมาณนี้
โอเค
อันนี้อาจจะติดขอบตรงนี้ไปหน่อยอาจจะไป crop เอาเนาะเพราะมัน
ใช่
ได้
เนี่ย crop ให้เหลือประมาณนี้
ได้ค่ะ
ซูมอย่างนี้ก็ได้
สวยเลยเ
อ่าแบบนี้
ถ้าเรามีพวกนมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเป็น
ออ
ค่ะค่ะ
แก้วๆอะไร ก็ดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
โอเค
ลองดู
ดีค่ะ
มาค่ะ
ต่อไปพี่โสภา
ดูของพี่โสภาบ้าง
เราก็จะมุมเดียวกันครับแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดเราอยากขยับตรงเนี้ยไปซ้ายหรือขวาได้หมดเลย
อืมค่ะ
อย่างนี้หรือถ้าอันนี้มันชนกันก็อ้าวไม่จะได้ไม่ซ้ำกันก็อย่างนี้ก็ได้ครับ เสร็จแล้วเรามาระวังอย่าให้สินค้าเราขาด ก็คืออาจจะบิดจอช่วยนิดนึงประมาณนี้ แล้วแตะโฟกัสครับ แล้วกดชัตเตอร์หนึ่งทีแล้วลองเช็ครูปดูฮะ
อา
ประมาณนี้
เป็นยังไงบ้างคะ3มุมเมื่อกี้ที่นำเสนอไปก็เห็นทั้งตัว packaging เนาะแล้วก็เห็นทั้งของจริงด้วยว่าหน้าตาเป็นยังไงเนาะน่าจะได้รูปที่ถูกใจกันไปนะคะยังไงวันนี้ค่ะขอบคุณนะคะทั้งพี่โสภาคุณครูด้วยที่มาพูดคุยกันเนาะเกี่ยวกับเรื่องราวของชีสเชคสับปะรดรวมไปถึงพี่ภาคด้วยที่มาสอน
ค่ะ ยินดีค่ะ
ได้ครับ
เทคนิคในการถ่ายรูป
อืม
ขอบคุณนะ
นะคะขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณ
ด้วยค่
ขอบคุณนะ
ครับขอบ
ะ
คะ
คุณครับ
และนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ชีสเชคไส้สับปะรดนะคะของตำบลทับใต้อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่ได้รับเลือกให้ได้แบรนด์โอนี่จากกศนของเราด้วยค่ะวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการแล้วค่ะพวกเราทั้งหมดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ